กดติดตามช่อง Shift Review ได้เลยเพราะเราจะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ รถกระบะ SUV และทุกสิ่งที่แฟนพันธุ์แท้ยานยนต์ต้องการรู้สำหรับวันนี้เราจะพาไปรีวิว Mitsubishi Mini Pajero 2026 รุ่นใหม่ ที่กำลังสร้างกระแสในตลาดรถ SUV ขนาดกระทัดรัด และกำลังนิยามความหมายใหม่ของรถเล็กแต่ทรงพลัง Mitsubishi เป็นที่รู้จักเสมอในเรื่องของความแข็งแกร่งความทนทานและดีไซน์ที่โดดเด่น Mini Pajero 2026 ก็มาพร้อมกับภาพลักษณ์เหล่านี้อย่างครบถ้วนผสมผสานความสปอร์ตกับความใช้งานได้จริงอย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกของ Mini Pajero 2026 ดูโฉบเฉี่ยว และทันสมัยเส้นสายคมชัดโครงสร้างแอโรไดนามิก และกระจังหน้าที่ดูหรูหรามากขึ้น เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถไฟหน้าและไฟท้ายเลดไม่เพียงแต่เพิ่มทัศนวิสัย แต่ยังช่วยให้รถมีเอกลักษณ์โดดเด่น บนถนนสไตล์โดยรวมออกแบบมาเพื่อให้ดูหรูหราแต่ยังคงความสปอร์ตเหมาะทั้งการขับในเมือง และการเดินทางไกล ด้านสมรรถนะ Mini Pajero 2026 ไม่ทำให้ผิดหวังมา พร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จที่มีระบบไฮบริดเสริมช่วยสร้างสมดุลระหว่างพลัง และความประหยัดน้ำมันระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะช่วยให้ยึดเกาะถนนและควบคุมได้ดีในทุกสภาพเส้นทางช่วงล่างถูกปรับมาอย่างสมดุล เพื่อความนุ่มนวลแต่ยังพร้อมสำหรับการลุยทางวิบากไม่ว่าจะขับทางไกลบน ถนนหลวงหรือเส้นทางทุรกันดาร Mini Pajero 2026 ก็สามารถรับมือได้อย่างมั่นใจและง่ายดาย ภายในห้องโดยสาร Mitsubishi ยกระดับความหรูหรา และเทคโนโลยีอย่างชัดเจนเบาะนั่งพรีเมียมดีไซน์ แผงคอนโซลที่ล้ำสมัย และพื้นที่กว้างขวางทำให้ทุกการเดินทางสะดวกสบายระบบอินโฟเทนเมนต์จอสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางสั่งงานด้วยเสียง และที่ชาร์จไร้สายครบถ้วนด้านความปลอดภัย ก็จะเต็มทั้งถุงลมนิรภัยหลายจุด ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยประคองเลนระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกอัจฉริยะทำให้ Mini Pajero 2026 เป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุดในกลุ่ม สำหรับสายสปอร์ต Mini Pajero 2026 มาพร้อมโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ทั้ง Eco Comfort และสปอร์ตทำให้ผู้ขับเลือกบาลานซ์ระหว่างความประหยัดและความแรงได้ตามใจการควบคุมพวงมาลัยตอบสนองแม่นยำ เพิ่มความสนุกในการขับระบบไฮบริด ยังให้แรงบิดทันทีช่วยให้ออกตัว และเร่งแซงได้อย่างนุ่มนวลและมั่นใจ ด้านเทคโนโลยี Mitsubishi ติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูงแผงหน้าปัดดิจิทัล และโหมดการขับที่ปรับแต่งได้ตอบโจทย์ผู้ขับยุคใหม่ ที่ต้องการมากกว่ารถ เพื่อการเดินทางแต่ต้องการประสิทธิภาพความปลอดภัยความสะดวกสบาย และความตื่นเต้น Mini Pajero 2026 รวมทุกอย่างไว้ในรถคันเดียวอย่างลงตัว ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ขนาดเล็ก ที่ผสมผสาน สมรรถนะสปอร์ตเข้ากับความอเนกประสงค์ พร้อมทั้งยังคงความทนทาน และนวัตกรรมของ Mitsubishi Mini Pajero 2026 คือคำตอบที่ควรค่าแก่การพิจารณาอย่างยิ่งอย่าลืมติดตาม Shift Review เพื่อชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ที่ร้อนแรงที่สุดในปี 2026 และต่อต่อไปกดติดตามช่องของเราไว้เลยถ้ายังไม่ได้ทำ และอย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์บอกความเห็นของคุณเกี่ยวกับ Mitsubishi Mini Pajero 2026